ก็แรกๆเดิมทีเนี่ยไปศึกษาดูงานกับกศน.นะคะพอไปศึกษาหลายๆที่แล้วไปเห็น เขาทำผลผลิตต่อยอดออกมาแล้วก็มีรายได้อย่างสมมุติว่าเราเลี้ยงเริ่มต้นจากสิบตัว เราก็ไม่ขายแต่เรากินก่อนพอจากสิบตัวเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะทำตลาดเราก็เลี้ยงเพิ่ม เริ่มเลี้ยงเนี่ยอันดับแรกเราก็ศึกษาเรื่องพันธุ์ พันธุ์ไก่ว่าเราจะใช้พันธุ์ไก่อะไรก็ไปติดต่อที่กศน.ก่อนอันดับแรกอันดับแรกไปหาผู้เชี่ยวชาญด้าน ด้านในพันธุ์ไก่ ว่าจะไปซื้อแหล่งไก่ที่ไหนแล้วเวลาเราเลี้ยงเราจะทำโรงเรือนอย่างไรโรงเรียนเปิดโรงเรียนปิด เพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์เรื่องการเลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยงตอนนี้ตอนนี้เลี้ยงแบบว่าโรงเรียนปิดก่อน เพราะโรงเรียนเปิดเนี่ยเรื่อง โรคเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาไก่ยังไง เป็นเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยค่ะที่เขานิยมเลี้ยงกันนะสามสิบตัวค่ะตัวตัวตัวเมียยี่สิบแปดตัวผู้สองตัวค่ะ ลักษณะในการไข่ของเขาก็เราเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆจนห้าเดือนห้าเดือนไก่ก็จะไข่ พอไก่ไข่แล้วเนี่ยเราเริ่ม รับผลผลิตจากแรกๆยี่สิบ สามสิบตัวเนี่ยไข่อาจจะไม่เสมอกันไข่จะไม่พร้อมกันอย่างสามสิบอาจจะไข่สักยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช้ามานี่ต้องอันดับแรกก็คือทำความสะอาดเล้าไก่ ทำความสะอาดเล้าไก่เก็บขี้ไก่เปลี่ยนน้ำไก่ให้อาหารไก่ดูแลว่าไก่ตัวไหนป่วยหรือเปล่าสุขาลักษณะตรงไหนที่ว่า แออัดไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างคอกไก่บางทีอ่ะมันมีน้ำมีอะไรแฉะๆเนี่ยเช้ามาเนี่ยจะต้องดูแล คือดูแลเหมือนกับดูแลตัวเองอะค่ะใช่เราเราดูแลเขาเหมือนกับเราดูแลตัวเองอาหารที่ให้ตอนนี้เป็นอาหารสำเร็จค่ะอาหารสำเร็จก็ให้สองเวลาเช้ากับเย็นให้ตอนตอนเช้านี่เจ็ดโมงกับ ห้าโมงเย็นค่ะ ค่ะเจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นระหว่าง สี่โมงเนี่ยเราจะปล่อยไก่ออกมาบริหารร่างกายคือให้เขาวิ่งเล่นหรือว่าหาจับอา อาหารข้างนอกเนี่ยกินได้ ก็สองชั่วโมงเราก็จะกลับเข้ารังเหมือนเดิม จะทำทุกวัน ช่วงระยะไก่โตนี่ช่วงไข่เนี่ยตั้งแต่ช่วงช่วงเก้าโมงจนถึงบ่ายสองไก่นี่จะไข่ไก่จะไข่แล้วเราจะไม่ปล่อยไก่ เราจะให้ไก่อยู่ในรังฟักตลอด แล้วเราก็จะไปเก็บไข่จนระยะสี่โมงเย็น สี่โมงเย็นเราแน่ใจแล้วว่าไก่ไม่ฟักแล้วเราก็ต้องไปเก็บเก็บช่วงนั้นทุกวันนะคะเพราะตั้งแต่เช้ายันยันยันเที่ยงเนี่ยจะเป็นเวลาของเขาถ้าบ่ายนี่จะเป็นเวลาของเราอาอากาศที่มันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างถ้าหน้าฝนหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยเราจะทำโรงเรือนที่มิดชิด คือเปิดไฟให้ความอบอุ่นถ้าอย่างหน้าร้อนเราจะต้องทำโรงเรือนที่ที่โล่งๆ คือผ้าผ้าอะไรสแลมอะไรนี่เราจะไม่ปิดคือจะให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ก็อาทิตย์แรกอาทิตย์แรกเราจะให้วัคซีนนิวคาสเซิลพอสามอาทิตย์ต่อไปมันจะเป็น คอตีบ คอตีบนี่จะฉีดเข้าตรงปีกปีกไก่ ปีกไก่แล้วก็ให้อาหารในวิตามินที่ในน้ำด้วยผสมกันเข้าไปค่ะ
ครับ
ดูแลอย่างอื่นก็ดูแลเรื่องล้าวนี่เขาเนี่ยแหละค่ะคือในภายในสองอาทิตย์เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนล้าวทำความสะอาดหยอดอ่าเราจะหว่านไอ้ ปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อก่อนแล้วก็เอาแกบใหม่แกบนี่คือที่เขาสีในโรงสีเราก็ไปซื้อแกบมาใหม่คือทำความสะอาดล้าวให้เรียบร้อยก่อนนะคะขยะหยักใยอะไรเราทำให้เรียบร้อยสองอาทิตย์เราต้องทำทุกทุกสองอาทิตย์ถ้าไม่งั้นไก่จะเป็นโรคแล้วไก่ป่วยไก่จะไม่แข็งแรงใช่ จริงๆแล้วเรื่องเรื่องเรื่องขายเนี่ยเราเราขายในในชุมชนใกล้ๆบ้านก่อนตอนนี้เราอยู่ในชุมชนเพราะว่าเราก็ไปขายบอกว่าไก่เราเลี้ยงเองนะอ่าบางคนบอกไปเลี้ยงที่ไหนเลี้ยงเมื่อไหร่ พออ่าเราบอกว่าเลี้ยงเลี้ยงได้ห้าหกเดือนแล้วเขาไม่รู้ว่าเราเลี้ยงไก่ไข่เพราะว่าเราเราจะไม่ได้ออกไปติดป้ายหรือประชาสัมพันธ์พอเอาออกไปขายแผงหนึ่งสองแผงลูกค้าเขาก็มีกระตุ้นบอกว่าเออไข่แดงดีเลี้ยงยังไงคุณภาพดีน้ำหนักดีอย่างเงี้ยเราก็ขายตอนนี้ขายอยู่ในชุมชนในหมู่บ้านเราเนี้ยค่ะเฉพาะหมู่บ้านเนี่ยค่ะที่ขาย
ขายได้ทุกวันนะครับ
ขายได้ทุกวันค่ะมีรายได้
ครับ
เรื่องอ่าขยายตอนนี้เราได้ไปไปดูงานมาเขาจะทำแบบเหมือนอ่าโฮมสเตย์ไก่ คือตัวผู้หนึ่งตัวต่อตัวเมียห้าตัว เราก็พยายามจะทำเป็นเราจะไม่ทำคอกใหญ่อย่างนี้ละค่ะเราจะทำเป็นโฮมสเตย์ไก่ก็คือเราจะทำเป็นคุ้มคุ้มละหลัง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 จะทำเป็นแนวแบบว่าเราจะให้คนเด็กๆที่ที่เนี่ยเขาได้เข้ามาเรียนรู้ตอนนี้ก็มีเด็กเข้ามาเรียนรู้แล้วเข้ามาสอบถาม ก็อยากจะจะบอกคนที่เลี้ยงไก่ว่าก็คือหัวใจเราอะต้องใส่ใจเขานิดนึงไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วก็ปล่อย เพราะว่าทุกอย่างเป็นสัตว์ที่ที่เขาก็มีชีวิตเหมือนกันเราต้องดูแลเรื่องอาอาหารสถานที่อากาศอารมณ์เนี่ยต้องต้องดูแลให้เขาด้วยไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงแล้วจะเอาแต่ผลผลิตเขาอย่างเดียวไม่ใช่
ดิฉัน ได้ พากลุ่มอาชีพ ไปศึกษาดูงานในการเลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็นำมาเปิดสอนอาชีพซึ่งซึ่งกลุ่มทางกลุ่มสนใจจึงมาเปิด สอนอาชีพการเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่ง ก็ได้รับการตอบสนองที่ดีคือในกลุ่มสามารถนำไปประกอบอาชีพได้โดยเฉพาะคุณแสงระวีสามารถนำมาประกอบอาชีพ ได้อย่างยั่งยืนสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ทางกศน.มีความภูมิใจที่เราได้มาส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มแล้ว ทางกลุ่มประสบผลสำเร็จในการนำไปประกอบอาชีพได้ อย่างยั่งยืนค่ะ
ไก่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 